ลำลองแล้วสิพาเจ้าใส่นิทาน โอ้ย โอ้ย มันคือเสียงใหญ่แฮงแท้ บ้านหวานมีแต่ของใหญ่ๆ เนาะ บ้านหวานเนาะ ถ้าย้อนหมอลำเดชะหน่อย มันได้มาเป็นลูกเขยหลานเขยบ้านหวานดอก <laughs> โอ้ย โอ้ย ละนอนนอ เอาแล้วบัดนี้เพิ่นว่าสมัยหยัง เพิ่นว่าสมัยซุมื้อนี้สมัยบ้านขอนเมืองฮอม ตกมา 2005 โลกาโลกไหวหวั่นอัศจรรย์แต่เดือดร้อน คนเฮานั้นย้อนลืมกอง มีแต่เรื่องเดือดร้อน คันทุกทีไปหมด ยมพิบาลพาเพิ่นจดบัญชี สิแล่นหนีบ่มีได้ ความฉิบหายเข้ามาใกล้ เรื่องโรคภัยเข้ามาพา องค์พระธรรมเพิ่นบอกว่า เกิ่งปลายพุทธกาลฟ้าฝนลงเปรี้ยงเตียงสิมาล้างแม่นมัวคน ละคนสิกองไตข้างกลางคืนนอนบ่ฮู้เมื่อ เหลือเด้นอ เหลือแต่ไม้แก่นหล่อนสิบ่ได้ว่าลำแยง แล้งกะแล้งแดดฮ้อนปานจูดจีไฟเผา เพิ่นสิเผาเบิดเมืองสิบ่เหลือหยังค้าง เฮามาพากันสร้างถือศีลธรรมให้มั่นเที่ยง แม่นบ่แม่ แม่ เฮามาถือศีลกลาง ถือศีลธรรมให้มั่นเที่ยง บ่เอียงขวาและซ้าย ถือศีลสร้างซอยกัน คันลูกเมียว่านั้นก็ให้อยู่เทียมผัว ผัวกับผัวเทียมเมีย อย่าแล่นหาชายสู่ จั่งสิมีคู่ค้ำ องค์พระธรรมสิอยู่ซอย คอยเบิ่งเด้อ คอยเบิ่งคนหมู่นี้เมื่อหน้าสิผ่องใส โอ้ องค์พระธรรมจำใจจะล้างโลก ด้วยความโกรธมนุษย์เราชอบมุสา ทั้งกิเลสตัณหา หยาบช้าว่าความปัญญาเบา องค์ต้องเป่าล้างโลกเกิดคนตาย ไผผู้ถือศีลตั้งฟังเด้อสิข้างอยู่ อยู่โพธิ์สีงาน้อยสิฮ่วมต้อมเข้าฮ่วมกัน โลกสิขาดสะบั้นเข้ามาฮ่วมโพธิ์สี ตอนนี้โลกกำลังสิขาดสะบั้นได้แม่ โลกมนุษย์จะแยกเป็นกลุ่มเป็นพรรคเป็นพวก โลกมนุษย์จะแตกแยก โลกมนุษย์บ่ได้แตก แต่ว่ามนุษย์แตกแยกเป็นเหล่าเป็นกอ โลกสิขาดสะบั้นเข้ามาฮ่วมโพธิ์สี เหลือโพธิ์สีของเฮาบ่อนเบิดเนานอนยัง คนสิพากันกัง คนสิพากันกัง บารมีเขาสนห่ม ห่มโพธิ์สีใหญ่ กว้าง 800,000,040,000 วา บ่แม่นว่าเลขงวดสิมาสิมี 8 มี 9 บ่แม่นได๋ ไม่ใช่ ไม่ได้โกหก เดี๋ยวมันสิว่า โอ้ย ดังแล้ว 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 อั้น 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 สิว่าเด้อ โลกสิขาดสะบั้นเข้ามาฮ่วมโพธิ์สี เหลือโพธิ์สีของเฮาบ่อนเพิ่นเนานอนยัง คนสิพากันกังบารมีเขาสนห่ม ห่มโพธิ์สีใหญ่กว้าง 800,000,040,000 วา วากะวาบ่น้อย 1,000 คนมองเห็น ไผอยากเห็นให้ฟังเด้อบ่อนเพิ่นเนานอนยัง 2,500 สิเห็นโพกัง บารมีบ่อนยังอยู่ อยู่ไสแม่เฒ่าบาท อยู่เมืองศรีคอนฟ้าสยามพุ้นว่าแน่นอน เพิ่นสิมากวดต้อมให้เขาอยู่โพธิ์สี แซ่บบ่ กินไอติมนั่นแซ่บบ่ ยำได้บ่ มีแข้วยำไอติมบ่ละแข้วน่ะ ยังจักเหลี่ยมน่ะ นับจักเหลี่ยมเบิ่ง บ่อนภาษีของเฮาเพิ่นอวยมาเตรียมสร้าง ผู้เพิ่นมีนามสร้างเอราวัณผู้สร้างใหญ่ เพิ่นสิมาส่องเยี่ยม โอ้ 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 ให้เฮาฮู้ ผู้สุคน โอ้ยเด่นโน โอ้ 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 เอ้ย โน ป้า มื้อนี้โชคหลายสายยาว ได้มาฮ่วมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ได้มาฮ่วมพี่ฮ่วมน้องมื้อนี้ ผู้ใดให้รางวีรางวัล ผู้ใดให้โรงทาน ก็ขอให้มีโชคมีลาภ กลับเมือเฮือนเมือซานให้ไปถืกลอตเตอรี่รางวัลเจ้าที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ กะบ่ฮอดเฮือนซานคานแก้ว หรือว่าลอตเตอรี่มาให้รางวัลที่หนึ่ง ให้มันแดงจึ่งครึ่งไหลกันมาทนทน จักหน่อยงวดหน้ามา ก็มาลำใหม่อีก ขอใหม่อีก เอาสั่นเลยบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ องค์พระนารายณ์นาคา ประดับยศให้โชคลาภ ลูกขอกราบขอพร ประดับศรี ด้วยเจตจำนงขององค์พระบารมี ให้สตรีหญิงชายไกลห่างหลีกพ้นภัย ไผผู้ฟังรำร้องของเดชาผู้รำอ่อย ราชการใหญ่น้อย ให้หนีพ้นแม่นห่างภัย ไผสิมาเกือกกลัวมีหาหมู่เด้อคุณ บ่แม่นว่าบอกเลข 15 เด้ ไม่ใช่ ไม่ได้บอก 15 ไม่ได้บอก 18 ไม่ได้บอกเลข ไม่ได้บอกหวย ไผสิมาเกือกกลัวมีหาหมู่เด้อคุณ หนึ่ง ไม่ได้บอกหวย ไม่ได้บอกเลข ไม่ได้บอกอะไรสักอย่าง หนึ่ง กิเลสหนา มันสิมาเป็นทุนม้างครอบครัวเฮือนเจ้า เฮือนหลังใดปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำ เฮือนหลังใดปล่อยให้กิเลสตัณหาราคะครอบงำ เฮือนหลังนั้นสิบ้านแตกสลายขาด พ่อกับลูก ผัวกับเมียสิบ่ได้อยู่นำกัน ถ้าหากว่าหนึ่งกิเลสหนา มันสิมาเป็นทุนม้างครอบครัวเฮือนเจ้า สอง ภัยสิมาถึงเจ้า คือหน้าที่แม่น้ำใหญ่ ไหลกันมาทั่ว นาเราทำข้าแม่นหมู่คน ไผมีเงินหลายให้ไปซื้อที่หม่องสูงๆ ไผมีเงินหลาย อย่าอยู่หม่องต่ำ ไผมีเงินล้านเงินแสน ถืกเลขถืกเบอร์ร่ำๆ รวยๆ มีรางวัลที่ 1 แล้วไปซื้อที่หม่องมันสูงๆ จักหน่อยหนึ่ง มันสิมาทำทานม้างครอบครัวเฮือนเจ้า สอง ภัยสิมาถึงเจ้า คือหน้าที่แม่น้ำใหญ่ ไหลกันมาทั่ว ฆ่าเราทำข้าแม่นหมู่คน สาม พี่น้องเอ๋ย คนสิพากันฮ้อง เทิงลมใหญ่มันหมุน มันสิหมุนเบิดเมือง สิบ่เหลือหยังค้าง มันสิพอเหลือค้าง โลกกลมๆ อยู่บ่นอ สี่ ไฟมาลัยพองไหม้ ยังเหลือค้างอยู่บ่นอ บ้านหวานยังบ่นอ บาดนี้นอ บ้านหวานยังบ่นอ ไฟมาลัยไหม้ มันสิพอเหลือค้างโลกกลมๆ อยู่บ่นอ ไฟมาลัยไหม้ คือ นั่นคือไฟหัวอกไฟหัวใจ พ่อแม่ฮ้ายเล็กๆ น้อยๆ พ่อแม่บ่ทันได้ฮ้ายซ้ำ เพียงแต่บอกซื่อๆ ลูกเต้ามันกะฮ้ายกะวือ มันสิฆ่าพ่อฆ่าแม่ บ้านหวานของเฮาคือสิบ่ทันมีดอก แต่ว่าบ้านอื่นมีแน่ละได้ ลูกฆ่าพ่อ พ่อฆ่าแม่ แม่ฆ่าลูก ลูกฆ่าเต้า เต้าฆ่าพ่อ พ่อฆ่าแม่ แม่ฆ่าลูกฆ่าเต้า สนั่นสะเนืองเลย โอ้ย หาไฟมาลัยไหม้เนาะ อยู่ไสอาจารย์
ตีพ่อตีแม่นี่แหละ
อีหลีบ่ มันสิพอเหลือค้าง โลกกลมๆ อยู่บ่นอ สี่ ข้อที่ 4 เด้ ไม่ใช่บอกหวยนะตัวนี้ ลบทิ้งไป ไม่มี ลบทิ้งไปนะ โอ้ย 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 หา ธรณีกะหากย่อแผ่นดินล่ม เป็นผง บ่อนใดมันเป็นผงพวกหมู่ โอ้ย ข่อยคือลำม่วนแท้วะ แล้วมาแค่สีนวลหน่อย มันเป็นน้ำเต้าเป่าแคนมาจักดอกเหรอ <laughs> ธรณีกะหากย่อแผ่นดินล่ม เป็นผง บ่อนใดมันเป็นผงพวกหมู่คนสิตายเกลี้ยง สาธุเด้อ ข้าขอย่อมือน้อม ขอพรซอยคนฟัง ไผผู้มาฟังลำใหม่อยู่ดีหายฮ้อน องค์พระศรี อุ้ย ไปไกลได้ได้บาดเนี่ย องค์พระศรีผู้เปิ้นมามูลคอน ลูกวันทาเขาขอความ ความโพสีงาโน แล้วพาเขาสู่นิพพาน โอ้ยเด้อโน โอ้ยละนา พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่า ยุคสมัยซุมื้อนี้เพิ่นว่าสมัยบ้านขอนเมืองฮอม ซ่อมซ่อมไปเกษียณดอกเด้อท่าน คำโบราณเพิ่นบอกว่าสมัยซุมื้อนี้เพิ่นว่าสมัยใหม่เลื่อนว่า ป๋าเดือนน้อยเด็กน้อยเดือนผู้ใหญ่ สมัยใหม่ไปพัฒนา สมัยใหม่แก่กว่าหลัวจวนเณรแก่กว่าพระ มันหย่อนมันขอนมันห้อม ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้ไหลมาเทมา นะมาโมมา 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 ให้ไม่ให้ ได้ไม่ได้ ก็ขอให้เจริญ เป็นพุทธมหามงคล เป็นพุทธมหามงคล แด่พี่น้องผู้ที่มาร่วมงาน ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ลูกลูกหลานๆ ที่มาทำการแสดงวันนี้ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ให้มีเงินมีทอง ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้รวยเป็นของพี่ของน้องทุกคน เมื่อนี้ก็ขอให้หมอแคนเจริญเป็นพุทธมหามงคล สิ่งใดที่เป็นมงคลเป็นพุทธมหาบารมีก็ขอให้บังเกิด เกิดแก่ลูกแก่หลาน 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 วันนี้ขอพุทธานุญาต สัมมาเทวะ ลูกขอคารวะพุทธมหามงคล ป๊าด หมอลำเดชาน้อย ลำเว้าไทยว่าเสยว่านี่แหม คือคักเลย โอ้ย โมโหละ คักบ่พ่อ วันนี้ยังไงก็ขออนุญาตให้ลูกๆ หลานๆ ให้ม่วนซื่นโฮเซล ให้เต็มที่เนาะ โอ้ย หายใจฮอดท้องแน่จักบาทแน่ แม่น มาขอเอาเพลงแบบ